ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่ด้านหลัง ไปหาข้างหน้านะครับปู่
เดินต้องไปตรงนู้นอาจารย์เนอะ
ปสองครับ
ไม่ว่าอาจารย์นะเดิน
ทราบครับทราบ เขาเรียกมาจากที่ไหนเนี่ย อ๋อ ผมก็นึกว่าอยู่ในขบวนเนี่ย ครับปู่ เดี๋ยวหาห้องน้ำข้างหน้านะครับ เดี๋ยวมีบ้านเนี่ยตรงเมื่อกี้นะครับ ยังนะครับปู่นิมนต์ทางนี้ครับ ตอนนี้เริ่มจาริกธุดงค์บนถนนหมายเลข4ต่อนะฮะ มุ่งหน้ากะบุรี รายละเอียดจำวัดวันนี้นะครับรายละเอียดจำวัดวันนี้เดี๋ยวรอสักพักใหญ่ๆนะครับรอสักพักใหญ่ๆเราจะแจ้งให้ทราบทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับฝากประชาสัมพันธ์ ต่อคณะญาติโยมนะครับที่ร่วมกับหลวงตาขอความกรุณานั่งใกล้เคียงเส้นขาวนะครับใกล้เคียงเส้นขาวนะครับ งดรับปัจจัยนะครับไม่รับปัจจัยนะครับ
อาจจะไปกวดหรอครับ อาจจะไปกวดเหรอ ผมกวดเนาะ ให้ผมกวดเนาะ
ครับต้องทางโน้นต้องไปไกลๆกับหลวงตาสัก
นี่
20 เมตร
ครับ
นี่ไอ้แมทบอกผมรู้แมทมากกว่า ว่าอยู่ไอ้หายใจสะดวกดีกว่าเขาว่าไม่ได้แพ้แต่เขาไม่ได้ปิดดัง
พี่วิให้เขาไปอีกนะให้เขาไปอีกนะ
ครับครับ
พี่ยับเดินหน้าไปอีกครับไปห่างครับตามคำหาครับพี่พยับ
ปูครับปูครับ
น้ำตั้งเลยนะครับ เท้าขาดอ่ะ ไม่ได้ ไม่ต้องเดินแบบหลวงตา
จับครับจับไว้นะครับจับไว้นะครับสาธุครับ ยกของถวายเลยครับยกถวายนะครับสาธุครับ ยกครับยกของด้วยนะครับยกของด้วยนะครับ สาธุครับ ยกครับยกถวายเลยนะครับ ยกครับผมยกครับ ยกครับยกน้ำรอถวายเลยนะครับยกครับผม สาธุครับสาธุ บนเส้นทางหมายเลข4นะครับพี่น้องประชาชนยังเยอะเหมือนเดิมเลยครับ เพชรเกษมมุ่งหน้ากาญบุรีนะครับตอนนี้มุ่งหน้ากาญบุรี สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ สาธุครับเอาน้ำมาใกล้ๆเลยครับยกน้ำเลยครับ สาธุครับสาธุ สาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ
ใส่แมส
เอาเรียกขอแมสให้พระอาจารย์หน่อยครับ สาธุสาธุครับ ใส่เลยครับใส่เลยใส่แมสด้วยนะครับ ยกครับยกของถวายครับยก เอาน้ำเทินเลยครับน้ำเทินกันเลยจับไว้ครับน้ำเทินแล้วจะจับไว้นะครับสาธุครับสาธุ จับน้ำครับ